หลวงพ่อเพชรครับ วัดท่าหลวง
ตัด
อ่า
นี่เป็นพุทธ
ตัดผมไม่ได้โกนผม
เป็นศิลปะของเชียงแสนหรือล้านนา
โกนจะมีผม
นะครับ สิงห์หนึ่ง
ต้องตัดผม
ที่ดูเปลวรัศมีตรงนี้เป็นแบบดอกบัว
ใช่ไหม พระพุทธเจ้าตัดผม
อุสนีสะแบบนี้ อุสนีสานี่แทน
ปลงผม
พุทธเจ้ามาจากอินเดียนะครับ
แต่ไม่ได้โกนผมถึงได้มีมวยไง
อันนี้เป็นเส้นลายพระศก
อือฮึ
พระโขนงโค้งพระหน้าเสือเหลือบต่ำ จมูกโด่งงุ้ม พระโอษฐ์เป็นกระจับ เหมือนคันธนู พระกันยาวสมส่วน อังสาบ่าใหญ่ พระวรกายอ้วนอวบอ้วม สังคติปลายเขี้ยวตะขาบ ส่วนมากประทับสมาธิราบ
คือมีกี่ชั้น
สมาธิราบเห็นฝ่าพระบาทสองข้าง
เห็นฝาบาทสองข้าง
เชียงแสนแน่นอน
ฝ่าพระบาท
เชียงแสนหรือล้านนาสิงห์หนึ่ง สิงห์หนึ่งคือแบบเนี้ย พระฐานเป็นปุ่มอยู่หัวนม วรกายอ้วน เห็นสุเห็นผู้ชีราชไหม
อือฮึ
ผู้ชีราชจะผอมสูงเชฟสวยผู้ชีราช แต่แล้วหน้าจะยิ้มอิ่มเอิบ
อือฮึ
นะครับ
เอาหน่อยก่อนหน่อย
แต่ถ้าเผื่อถ้าเผื่อเป็น สุโขทัยหน้าเริ่มมูทู่แล้ว
อืม
สงครามเยอะศึกเยอะ
อืม
นะครับ
อันนี้คือ รุ่น
เชียงแสนสิงห์หนึ่ง
เชียงแสน
เชียงแสนสิงห์หนึ่งหรือล้านนานั่นเอง
ครับ เอกลักษณ์คือมีเท้า
เออนี่เดี๋ยวพี่สังคติก่อน
ปกติที่พูดไปแล้ว
เปลวรัศมีเป็นปุ่มดอกบัว
โอเค
นะครับแล้วสังคติเขี้ยวตะขาบ
ครับเท้า
เส้นเอ่อพระบาทสองข้าง สังคติความสำคัญคือเนี่ยพี่แบบผมแต่งตัวงี้ยกตัวอย่างพี่ฟังว่าผมแต่งตัวในเสื้อเชิ้ตผู้ชายอันนี้เสื้อผู้หญิง ความบ่งบอกว่าเชียงแสนคือเนี่ย สังคติเหนือพระถัน สิงห์หนึ่งจึงมีสังคติลงมานี่เป็นสิงห์สอง แล้วสังคติตัดตรงเป็นสิงห์สาม
อืม
แล้วแต่แต่ละยุคแต่สมัยจะบ่งบอกเหมือนก็แต่งกายจะรู้เลยใครเป็นใคร นี่องค์จำลองนะครับผม
ครับ หลวงพ่อเพชร
อ่าฮะ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย จาก